คอมเมนต์เนี่ย
เออ
<laughs> นี่คุณนนทวัฒน์บอกเองก็ม้วนเกิน
แต่ละคนก็บอกว่า
ม้วนอีกทีนี่จะ ขายทองม้วนอยู่แล้วครับแม่ตอน
ครับ เมียบอกว่ามันครับคู่นี้แล้วมันจัดเลยครับโอ้โหมีแต่คนคอมเมนต์ว่ามันจัดนะครับ
โอ้ แต่หลายคนก็เสียดายครับจังหวะ ที่ม้วนหลบอยู่หลายๆครั้งนะครับ
ครับ
นะครับมันก็อยู่ที่การตัดสินใจของน้องครับเอามาดูลูกจุดโทษครับ ทางด้านอบจ.นครราชสีมาครับจะเป็นคนเตะก่อนครับหมายเลข9ครับธนทีศรีมี่ครับผู้ทำประตูที่2ให้กับทีมดวลกับต้นน้ำครับ ธนทีก้าวมาแล้วยิงลูกนี้แหมเด็ดขาดจริงๆครับ
เรียบร้อยครับ
นำไปก่อนครับ โอ้เทพชัยยาครับ
มีคนบอกว่าประสาทชนะชบวช <laughs> ไปขนาดนั้นเลยนะ นะครับ
ครับ คนยิงคนแรกของประสาทวิทยาคารครับกับตันทีมครับ
อ้าว
วีรกุลทองแย้มครับ วีรกุลเจอเทพชัยยาครับ วีรกุลก้าวเท้ามาแล้วยิงลูกนี้ไปคนละทางครับเทพชัยยา
เรียบร้อยเลยครับ
ตีเสมอแล้วครับ ครับคนยิงคนที่2ครับ ก็คนทำประตูแรกให้กับทีมนะครับอภิวิทย์ตั้งตระกูลทรัพย์ครับ ดวลกับต้นน้ำ ยิ่งเชิดเสือครับ อภิวิทย์ครับ นี่ครับ ลูกฟุตบอลจากแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดครับ อภิวิทย์ครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหกลางประตูครับ
เรียบร้อยครับ พิวิทย์
ขึ้นนำอีกครั้งครับ ครับเทพชัยยาครับ จะดวลกับ ณัฐพลเขียวกุมพันธ์ครับ นี่ผู้ทำ2ประตูให้กับทีมประสาทวิทยาคารครับ ทำสมาธิครับ ณัฐพลพุทธศิลป์เป่านกหวีดครับ ลองยิงลูกนี้ยังไปคนละทางอยู่ครับเทพชัยยาครับ
เอาครับ
เสมอกันแล้วครับ2คน แล้วก็มายิงคนที่3ครับ ทางอบจ.นครราชสีมาครับ คนยิงเป็นหมายเลข8ครับ อัครวินศรีพนมครับ ดวลกับต้นน้ำครับ ยังไงครับอัครวินยิงมาลูกนี้เอาติดเซฟครับ
โอ้โห ต้นน้ำครับโอ้โห
ติดเซฟต้นน้ำครับโอ้โหนี่กองเชียร์หลัง
โอ้โห โกเลย <laughs> เฮลั่นเลยครับโอ้โห
ประตูนี่ กรีดการ์ดเลยครับโอ้โห แล้วโอ้โหต้นน้ำครับโชว์ super save ไปแล้วครับ
เนี่ยเมื่อกี้ผมเหมือนมีคนมาก่อนการครับต้นน้ำโคตรโหดครับแบบ บอกมาก่อนแล้วครับ
แล้วคราวนี้ครับคนยิงคนสุดท้ายของประสาทวิทยาคารครับเป็นชุติพลเขียวกุมพันธ์ครับยิงเพื่อผ่านเข้ารอบครับ เอาครับ คนในครอบครัวผู้พี่หรือผู้น้องเนี่ยทำประตูจุดโทษไปแล้วครับเอาครับมาดู ณัฐพลยิงไปแล้วมาดูชุติพลครับ ชุติพล ก้าวมาแล้วยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเลยครับ
ทำให้โรงเรียนประสาทวิทยาคารครับ ผ่านเข้าสู่รอบ4ครับ
นะครับโอ้ณัฐพลยิงปิดท้ายครับแล้วเป็นคนยิง2ประตูให้ทีมประสาทวิทยาคารด้วยครับโอ้โห สุดยอดจริงครับ
โอ้ ทำดีที่สุดแล้วครั้บอบจ.
โอ นครราชสีมา
นครราชสีมาตโนดพิทยาคมครับถือว่าสู้ได้อย่างสุดมันแล้วก็สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
โอ้โหนะครับ เกมสนุกจริงๆครับ
ต้องยอมรับว่าสนาม3เองนี่ก็สนุกดุเดือดไม่แพ้กันครับโอ้แล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนประสาทวิทยาคารด้วยครับที่ผ่านเข้าสู่รอบที่4ต่อไปครับ
ส่วนอบจ.นครราชสีมาครับซ้อมใหม่ครับปีหน้ายินดีได้เจอกันใหม่นะ นะครับ
นี่ครับ
เป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็ยิงจังหวะนี้ แม่ หมายเลข10ครับ อภิวิทย์ครับ นี่ครับอภิวิทย์หลุดมาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้ ผู้รักษาประตูลื่นไปนิดนึงครับต้นน้ำเปิดจังหวะนี้แล้วหม่งเข้าไปครับ
โอ้โหแล้วหม่งดีซะด้วยครับธนที
ครับ
ลูกนี้ครับ แล้วน้ำหนักการเปิดก็ดีครับอภิวิทย์เนี่ย
เปิดมาเข้าหัวเลย เปิดดีมากครับ
โอ้โห
แล้วจังหวะนี้ หลุดมือครับโอ้โห
มา
ณัฐพลยิงไปเนี่ยทางด้านเทพชยาเนี่ย ถุงมือนี่มันลื่นนะครับโอ้โห
โอ้โหเสียดายตัวเองเหมือนหงุดหงิดตัวเองด้วยครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ มาโดนจังหวะนี้ครับพยายามปิดแล้วครับเอาไม่อยู่ครับ
นี่ฮะ ณัฐพลอีกประตูหนึ่งครับ
โอ้โหมาเชลเดอไซยี่ครับ โอ้โห ดูครับ คือปิดแล้วครับแต่ยิงดีกว่าหลังจากนั้นจุดโทษเนี่ยครับมาพลาดตรงนี้ครับคนสุดท้าย
อัครวินยิงไปเนี่ยโอ้โหต้นน้ำนี่พุ่งถูกทางครับโอ้โห
แล้ว3คนของประสาทวิทยาคารนี่ครับเข้าหมดทุกคนครับ แล้วทำให้ประสาทวิทยาคารผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ สำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7 HD แชมป์คัพ 2024 ร่วมเชียร์โดยสถานีบริการน้ำมัน PTT Station KFC บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าเครื่องใช้ไฟฟ้า TCL บริษัทแกรนด์สปอร์ตกรุ๊ปจำกัดโรงพยาบาลบางประกอบ1ประกันอุบัติเหตุจากอลิอันซ์อยุธยาประกันภัยครับและนี่คือผลงานทั้งหมดครับในวันนี้ครับทั้ง8คู่แล้วดูโปรแกรมในวันพรุ่งนี้กันครับ
ครับ
นี่ครับ8คู่ครับ ที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับก็เตรียมรับชมรับเชียร์กันได้เลยครับ